มาแล้วค่ะ ประกันโรคร้ายแรงเบี้ยคงที่ไม่จ่ายเบี้ยทิ้งนะคะ แล้วก็จ่ายสั้นด้วยนะคะ แถมยังคุ้มครองการเสียชีวิตให้ทุกกรณีด้วยค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นแบบประกันที่มันดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุ้มครองฉบับเดียวเนี่ยถึง 3 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่1นะคะ คุ้มครองการจากไปก่อนวัยอันควรนะคะ ก็คือว่าการเสียชีวิตนั่นเองค่ะ และ2นะคะ คุ้มครองแม้เราจะอายุยืนยาวนะคะ ดูแลเราไปจนถึงอายุ 85 ปีเลยค่ะ เรื่องที่3นะคะ ในระหว่างทางถ้าหากว่าเราตรวจเจอโรคร้ายแรงนะคะ เขาคุ้มครองให้ถึง 70 โรคร้ายแรงด้วยกันนะคะ โดยการจ่ายเบี้ยประกันเนี่ยสามารถเลือกชำระได้ด้วยนะคะ ว่าจะจ่ายเบี้ยประกันที่กี่ปีนะคะ เป็นการอย่าเรียกว่าจ่ายเนาะเรียกว่าออมเงินนะคะ เป็นการออมเงินนะคะ ไว้เพื่อดูแลชีวิตและโรคร้ายแรงในฉบับเดียวกันเลยค่ะ ถ้าหากว่าเราออมเนี่ยมีระยะเวลาให้เราเลือกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 5 ปีอันนี้สั้นสุดนะคะ แล้วก็ 10 ปี 15 ปี และ 20 ปีค่ะ ตามที่แจ้งเลยนะคะ แบบประกันตัวนี้ค่ะ เป็นแบบประกันที่คุ้มครองการเสียชีวิตนะคะ แล้วเขาให้เรื่องของโรคร้ายแรงเนี่ยเหมือนได้มาฟรีเลยค่ะ คุ้มครองให้สูงถึง 70 โรค โดยจะแบ่งการจ่ายเนี่ยเป็น 2 ระยะนะคะ ถ้าหากว่าเราตรวจเจอตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเลยค่ะ ตรวจเจอโรคร้ายแรงนะคะ บริษัทนะคะจะจ่ายให้ทันทีเลยนะคะ จ่ายเงินสดมาให้เราในมูลค่า 25% ของทุนประกันที่เราทำไว้นะคะ 25% ของทุนประกันหมายความว่าอย่างไร สมมุติว่าวันนี้ค่ะ เราทำทุนประกันไว้ที่ 1 ล้านบาทใช่ไหมคะ 25% ของทุนประกันก็คือ 250,000 บาท อันนี้เอามาก่อนเลยนะคะ แล้วเราจะเอาไปทำการรักษาหรือว่าเอาไปไว้ใช้จ่ายอย่างอื่น หรือไปจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพ อะไรใด ๆ ก็ได้ทั้งนั้นนะคะ และถ้าหากว่ามันไม่หายนะคะ มันกลายเป็นแบบระยะที่มันรุนแรงขึ้น อาจจะเป็นโรคเดิมหรือเป็นโรคใหม่ก็แล้ว แต่ปรากฏว่ามันคือ1ใน 70 โรคที่เขาให้ความคุ้มครองเนี่ยค่ะ เกิดเป็นรุนแรงนะคะ บริษัทก็จะจ่ายให้ทันทีเลย ในส่วนที่เหลืออีก 75% นะคะ แต่ถ้าหากว่าโชคร้ายไปกว่านั้น บังเอิญทำประกันฉบับนี้ไว้แล้วตรวจเจอโรคร้ายแรงในระยะรุนแรงเลยเป็นครั้งแรกนะคะ ก็คือบริษัทจ่ายให้เลย 100% ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำมาในระยะเวลาแค่เพียง 1 ปีหรือ 2 ปีก็แล้วแต่ขอให้ผ่านพ้นระยะเวลารอคอย 120 วันนะคะ ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย ถ้าหากว่ามันตรวจเจอว่าเป็นในระยะรุนแรงก็คือรับไปเลย 100% เต็มค่ะ แล้วจบไม่ต้องจ่ายเบี้ยต่อความคุ้มครองใดๆก็จบก็คือรับไปเลย 1 ล้านบาทนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปิดสัญญาค่ะ อันนี้คือจะบอกว่าเป็นข้อดีก็ได้นะคะ ตรงที่จ่ายเบี้ยสั้นๆเองไม่ทันไรตรวจเจอโรคร้ายแล้วก็รับเงินก้อนไป แต่จะบอกว่าเป็นข้อเสียก็ใช่ถ้าหากว่าเราไม่มีประกัน ฉบับอื่นเลย อันนี้ต้องเรียนตามตรงแบบนี้เลยนะคะ ถ้าหากจะมองว่ามันเป็นข้อเสียก็ใช่ ถ้าเรามีแค่ฉบับนี้ฉบับเดียวอะค่ะ แล้วก็เท่ากับว่าเราจะไม่มีความคุ้มครองชีวิตต่อแล้ว เพราะว่าอันเนี้ยเราตรวจเจอโรคร้ายแรงที่มันในระยะรุนแรงแล้วเนาะ ก็คือจบสัญญาเลยทันทีนะคะ แต่ข้อดีดีกว่านั้นคือ ถ้าหากว่าเราทำประกันฉบับนี้ไว้แล้วไม่เป็นไรเลยนะคะ ป่วยก็ไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไรใด ๆนะคะ เราก็ในระหว่างทางเราจ่ายเบี้ยครบไปละ สมมุติเราเลือกทำไว้ที่ 15 ปีหรือ 20 ปีอ่ะสบายๆ 20 ปีใช่ไหมคะ เราเลือกไว้แล้วเราจ่ายเบี้ยครบไปแล้ว 20 ปีแล้ว หลังจากปีที่ 20 ผ่านพ้นไปเนี่ยคือก็ไม่ต้องจ่ายเบี้ยแล้ว ยังรับความคุ้มครองยาวๆ ไปจนถึงอายุ 85 นะคะ ในระหว่างนี้เราไม่ได้เป็นอะไรเลยเนาะ ไม่เคยเคลมไม่เคยอะไร เงินทุกบาทที่เราออมเข้ามาก็จะเป็นเงินเก็บเรา แถมถ้าเราทิ้งไว้ยาวๆเลยอะค่ะ เงินตรงนี้มันก็จะค่อยๆมีมูลค่าเติบโตขึ้นไปด้วยนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นจะขึ้นมากขึ้นน้อยอยู่ที่ว่าเราทำประกันตัวนี้ไว้ตอนอายุเท่าไหร่ด้วยนะคะ ข้อได้เปรียบเลย ถ้าทำตั้งแต่อายุยังน้อย คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนาะ ลองดูให้คุณลูกนะ ถ้าเกิดว่าทำไว้ตั้งแต่อายุยังน้อยอะค่ะ ครบสัญญาปุ๊บเนี่ย มูลค่ากรมธรรม์จะได้เยอะทีเดียวค่ะ ได้แบบอาจจะเท่าตัวด้วย บางครั้งจ่ายเบี้ยเข้ามารวมกันทั้งหมด 500,000 แต่ปรากฏว่าพอครบสัญญาได้ล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นเพียงยกตัวอย่างเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่าเบี้ยค่ะ ก็ต้องมาเช็คกันนะคะว่า อายุเท่าไหร่ เพศอะไร อาชีพอะไรนะคะ และที่สำคัญสำหรับคุณน้องคุณหนูเนี่ยถ้ารีบทำเร็วนะคะ ผู้ปกครองเป็นคนจ่ายเบี้ยใช่ไหมคะแต่ถ้าในระหว่างทางที่กำลังจ่ายเบี้ยอยู่ สมมติว่าผู้ปกครองเลือกไว้ที่ 20 ปีใช่ไหมคะ เกิดคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองท่านนั้นน่ะที่จ่ายเบี้ยอยู่อะค่ะ สมมติเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วปรากฏว่าทำไว้ให้ลูก แล้วเกิดคุณแม่เกิดจากไปกระทันหัน จ่ายมาได้แค่ 10 ปีเองในสัญญาต้องบอกว่าจ่าย 20 ปี แล้วคือยังไงแล้วยังไงต่อ ก็คงเหวอใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือข้อดีเลยคือน้องอ่ะถ้าอายุไม่เกิน 25 ไม่ต้องจ่ายเบี้ยต่อค่ะ บริษัทจ่ายให้เลย จนครบสัญญา 20 ปี หลังจากนั้นน้องก็จะได้รับความคุ้มครองยาวไปเลยถึง 85 ในระหว่างทาง ถ้าน้องอยากจะเอาเงินออกมาใช้ สามารถกู้กรมธรรม์ออกมาได้นะคะ ความคุ้มครองยังอยู่เท่าเดิม หรือน้องไม่กู้ น้องอยากปิดจบกรมธรรม์เพราะว่าเห็นว่าเอ้ยมูลค่ามันได้และมันเท่าทุนที่คุณแม่จ่ายไว้ให้แล้ว หรือว่ามันได้กำไรแล้วอยากเอาออกมาศึกษาต่อนะคะ หรือว่าอะไรใดๆเนี่ยแล้วแต่เหตุผลเนาะเอามาทำธุรกิจเอามาสร้างบ้านเอามาดาวน์รถอะไรก็ว่ากันไป คือน้องสามารถเอาออกมาได้เลยนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ทำไว้ตอนอายุยังน้อย แต่ถ้าหากว่า ทำไว้ตอนอายุมากแล้วอะค่ะ ตรงนี้ค่ะมูลค่าที่มันเติบโตขึ้นก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันอาจจะไม่ได้เท่ากับน้องที่อายุยังน้อยอยู่นะคะ ข้อได้เปรียบของคนอายุน้อยที่ทำประกันก็เป็นข้อดีแบบนี้เลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าท่านใดนะคะ อยากทราบว่าค่าเบี้ยเท่าไหร่ทุนประกัน1,500,000หรือว่า1ล้าน2ล้าน3ล้าน4ล้าน5ล้าน แม็กซิมัมได้แค่5ล้านนะคะ ท่านใดอยากทำมากกว่า5ล้านก็ต้องขออภัย รับแค่5ล้านเท่านั้นนะคะ ทุนประกันเกินนี้ไม่ได้นะคะ ก็สามารถที่จะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ โดยติดต่อที่ดาด้าได้เนาะในเพจของFB แล้วกัน FB ชื่อว่าดาด้ากรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตประกันสุขภาพเป็นภาษาไทยนะคะ ส่วนในตอตอนะคะก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะดาด้าขีดกลางแล้วก็ AXA DADA ขีดกลาง AXA ค่ะนี่ในตอตอแล้วก็ในช่องของ YouTube ก็อันนี้เลยค่ะ ชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะดาด้ากรุงไทยแอกซ่านะคะ จะได้มาคุยรายละเอียดกันนะคะ ว่าแบบ detail มีอะไรบ้างเงื่อนไขอะไรบ้าง เงื่อนไขของการรับประกันนะคะ ก็ตั้งแต่น้องอายุ 1 เดือน จนถึงอายุถ้าจ่ายเบี้ย 20 ปีนะคะ ขอรับถึงอายุ 52 แต่ถ้าจะจ่ายเบี้ย 15 ปี สามารถรับได้ถึงอายุ 55 ค่ะนะคะ โดยที่ไม่ต้องตรวจสุขภาพเลยนะคะ เพราะว่าแบบประกันตัวนี้ค่ะ เป็นแบบประกันสำหรับคนที่ยังไม่มีโรคประจำตัวนะคะ ขออนุญาต ถ้ามีโรคประจำตัวแล้วตรงนี้ขออนุญาต ไม่สามารถที่จะทำประกันฉบับนี้ได้นะคะ เป็นแผนประกันที่ทำไว้เผื่อรองรับท่านที่ยังสุขภาพดีอยู่นะคะ เรามาดูแลในเรื่องของโรคร้ายแรงในอนาคตกัน แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นเงินทุกบาทที่เราออมเข้ามาเป็นเงินเก็บหมด เป็นเงินเกษียณอายุให้ตัวเองก็ได้นะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ ก็ได้ยาวๆไปเลยนะคะ ถ้าเลือกแผนที่เราจ่ายเบี้ย 20 ปี เราก็ลดหย่อนยาวๆได้ 20 ปีเลยนะคะ แล้วก็ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 100,000 บาทนะคะ ในส่วนของเรื่องภาษีถ้าใครยังไม่เข้าใจท่านใด ยังสงสัยอยู่สอบถามกันเข้ามาได้ทักทายเข้ามาได้ โทรหาดาด้าได้ค่ะ เบอร์ 0951619666 หรือ add ไลน์ได้นะคะ add ไลน์ก็ชื่อภาษาอังกฤษค่ะ DADA แล้วก็ AXA ค่ะ Dada AXA นะคะ ระยะเวลารอคอยระหว่างโรคที่เราทำประกันฉบับนี้ไปก็มีเช่นกันนะคะ รอคอย 120 วันนะคะ ถึงจะได้รับความคุ้มครองในเรื่องของโรคร้ายแรง พ้นจาก 120 วันไปแล้ว ก็จะได้รับความคุ้มครองทันทีค่ะนะคะ การจ่ายชำระเบี้ยนั้นเราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะชำระเบี้ยเป็นแบบรายปี รายเดือนหรือว่าราย 6 เดือน แต่ว่ารายปีเนี่ยค่ะก็จะมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ และสามารถชำระด้วยบัตรเครดิตก็ได้นะคะท่านใดอยากได้ไฟล์ข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะ ทักกันมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวส่งเข้าไปให้อ่านกันโดยละเอียดจะได้ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ สรุปสั้นๆอีกรอบนึงค่ะ แบบประกันฉบับนี้ดีตรงที่ 1 เบี้ยคงที่ไม่ปรับเพิ่มนะคะ 2 สัญญาการออมคุณสามารถเลือกได้นะคะ ด้วยตัวเองเลยว่าจะจ่ายเบี้ย 5 ปี 10 ปี 15 ปี หรือว่า 20 ปีนะคะ 3 คุ้มครองโรคร้ายให้สูงถึง 70 โรคนะคะ 4 นะคะสามารถนำไปลดหย่อนและ 5 เงินทุกบาทที่ออมเข้ามาเป็นเงินเก็บไม่สูญเปล่าเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ แถมยัง เงินยังเติบโตขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือข้อสรุปของแบบประกันฉบับนี้ค่ะ ประกันชีวิตที่คุ้มครองโรคร้ายแรง 70 โรคนะคะ ก็ฝากติดตามดาด้าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของFacebook ช่องทางของตอต้อนะคะ หรือว่า YouTube นะคะ ฝากมากดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ 0951619666 ค่ะ ยินดีให้คำตอบในทุกๆคำถามเลยนะคะ